ในฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เคอร์ติส เวล หมอเพียงคนเดียวในเมืองท่าโนมใน阿拉สกาได้มีการแจ้งว่าการรักษาโรคคอตีบนั้นมีน้อยเกินไป ซึ่งโรคนี้อันตรายมากและมีโอกาสที่จะแพร่กระจายได้ง่ายในสมัยนั้น ดอกเตอร์เวลสั่งวัคซีนเอาไว้ และหวังว่าจะได้รับมันก่อนฤดูหนาว เพราะเมืองจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเป็นเวลานานถึง แปด เดือน แต่เรือก็ไม่สามารถมาได้ทันเวลา ทำให้เมืองนี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากรอจนถึงฤดูใบไม้ผลิ แม้ไม่มีสัญญาณการระบาดในโนม แต่ดอกเตอร์เวลส์ก็ยังระแวงอยู่เพราะเหตุผลบางอย่าง ในเดือนธันวาคม เขารักษาเด็กหลายคนที่มีอาการเจ็บคอ และแม้ว่าเขาจะตัดความเป็นไปได้เรื่องโรคคอตีบออกไป แต่ความระแวงของเขาก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน จนในที่สุดในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กลับกลายเป็นว่าความระแวงของเขาถูกต้อง เขาได้วินิจฉัยผู้ป่วยโรคคอตีบรายแรก โนมเป็นที่อยู่อาศัยของคนประมาณ สองพัน คน แต่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น คนที่อาศัยอยู่รอบๆพื้นที่นั้น ซึ่งเสี่ยงต่อการป่วยกันทั้งหมด ดอกเตอร์เวลส์ได้ทำให้แน่ใจว่าสถานการณ์ไปถึงหูของทุกคนที่มีอำนาจในการช่วยเหลือ และได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการภาวะฉุกเฉินพร้อมกับล็อกดาวน์เมืองทั้งเมือง ยามากกว่า หนึ่งล้านหน่วย ซึ่งเพียงพอต่อการแพร่ระบาดถูกส่งไปทั่วประเทศและไปยัง阿拉สกา แต่ความท้าทายที่แท้จริงก็คือการส่งไปยังโนม เพราะถ้าเรือถูกแช่แข็ง รางรถไฟก็สิ้นสุดแค่ที่เมืองนีนาน่าซึ่งห่างออกไป หนึ่งพันแปดสิบห้า กิโลเมตร และเครื่องบินก็ไม่สามารถบินในอุณหภูมิสุดเลวร้ายที่มีสภาพใกล้เหมือนแคว้นอาร์กติกได้ ด้วยเหตุนี้หลังจากหารือกันอย่างรวบรัด วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือสุนัขลากเลื่อน พวกมันและคนขับที่เรียกว่ามัชเชอร์เป็นความภาคภูมิใจของ阿拉สกาและยังเป็นผู้ขนส่งหลักในการส่งจดหมายเพราะไม่มีการขนส่งใดๆสามารถสัญจรไปมาในพื้นที่ได้สำหรับการเดินทางเพื่อความอยู่รอดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มีเพียงมัชเชอร์ระดับสูงเท่านั้นที่จะถูกเลือก ดอกเตอร์เวลส์ได้คำนวณว่าเซรั่มจะอยู่ได้ไม่เกิน หก วันในเส้นทางที่มีสภาพอากาศเลวร้าย ไม่เช่นนั้นเซรั่มจะใช้การไม่ได้ ดังนั้นสุนัขจะต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มัชเชอร์ที่ดีที่สุดคือเลออนฮาร์ดเซปาล่ากับสุนัขนำทางของเขา ซึ่งเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่มีชื่อว่าโทโก้ พวกเขาทำงานอยู่ในโนมและได้กลายเป็นตำนานของท้องถิ่นในการเป็นทีมที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุด ยารักษาถูกขนส่งโดยรถไฟไปยังนีนาน่าและถูกรับโดยสุนัขจากสองทีมในการส่งต่อยา ทีมหนึ่งรับยาที่มีค่าโดยเดินทางเริ่มจากนีนาน่า ในขณะที่อีกทีมจะเดินทางจากโนมเพื่อไปเจอพวกเขา จุดนัดพบอยู่เกือบครึ่งทางที่เมืองนูลาโต เซปาล่าถูกเลือกให้เดินทาง หกร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรในการไปรับและกลับมาที่โนม แต่หลังจากที่เขาออกเดินทาง ได้มีการตัดสินใจให้เพิ่มจำนวนทีมที่จะส่งต่อยาให้เร็วขึ้น โดยแบ่งเส้นทางส่งต่อออกเป็น สี่สิบแปด กิโลเมตร เขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเกือบจะทำให้โนมถึงจุดจบ เซปาล่าและรถลากเลื่อนของเขาวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยตัดระยะข้ามนอร์ตันซาวซึ่งเป็นทางเข้าทะเลแบริ่งที่อันตรายมากเนื่องจากน้ำแข็งมีการเคลื่อนตัวเขาเป็นมัชเชอร์เพียงคนเดียวที่กล้าใช้เส้นทางนี้และมันช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้ทั้งวันทีมของเขาประสบความสำเร็จในการข้ามพื้นที่ที่ไม่มั่นคงนี้แม้อากาศจะเลวร้ายราวกับพยายามจะต่อต้านมนุษย์ก็ตามเพราะในฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นั้นหนาวที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีด้วยลมแรงที่ทำให้อุณหภูมิลดลงจนถึงลบเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสในเวลานั้นเมื่อพวกเขาเดินทางได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเซปาล่ามั่นใจว่าเขาเหลือเพียงแค่ แปดสิบ กิโลเมตรทันใดนั้นเขาเห็นมัชเชอร์อีกคนกำลังมีปัญหากับหมาของเขาเขามุ่งหน้าผ่านไปเพราะไม่อยากช้าลงแต่กลับได้ยินเสียงชายคนนั้นเรียกผ่านลมแรงและหิมะเซรั่มเซรั่มเซรั่มอยู่กับผม กลับกลายเป็นว่ามัชเชอร์คนนั้นมาจากอีกด้านหนึ่งซึ่งเร็วกว่าเขาได้รับยามานานมากกว่าหนึ่งวันเต็มก่อนกำหนดการเดิมของเขาและนั่นเป็นโอกาสอันดีที่เขาได้เจอกับเซปาล่าที่มีจุดหมายเดียวกับเขาเพราะหากพวกเขาไม่ได้เจอกันยาก็คงจะใช้การไม่ได้และทำให้โนมต้องเจอกับชะตากรรมที่แก้ไขอะไรไม่ได้ เซปาล่าได้นำยาจากชายคนนี้มาและหันหลังกลับ เมื่อถึงกลางดึก เขาต้องย้อนกลับไปตรงที่ที่อันตรายที่สุดของการเดินทาง เขาให้สุนัขและตัวเองได้พักผ่อนสักพักเพื่อตัดสินใจว่าเขากล้าที่จะข้ามนอร์เวตันซาวอีกครั้งหรือไม่ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆและพายุหิมะก็เริ่มก่อตัวตอนที่เซปล่าเดินทางผ่านซาวไปได้ครึ่งหนึ่งเขากลัวว่าตัวเองจะหลงทางและติดอยู่บนแผ่นน้ำแข็งแต่โทโก้สุนัขนำทางที่เขาเชื่อใจมีประสาทการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยมและได้ทำการนำทีมได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เคยเป็นมา ทันใดนั้นเซปล่าได้ยินเสียงที่เป็นลางไม่ดีสิ่งที่แย่ที่สุดก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วน้ำแข็งที่อยู่ใต้พวกเขากำลังเคลื่อนตัวถ้าน้ำแข็งเริ่มกลายเป็นแพทั้งทีมจะต้องหล่นไปในทะเลเปิดเขาไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนกว่าจะออกจากพายุหิมะและไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยแต่เขาเชื่อใจสุนัขของเขาโดยเฉพาะโทโก้พวกเขาจึงเดินหน้าต่อไปเสียงน้ำแข็งลั่นเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆแต่เซปล่าก็ยังตั้งใจไปจากที่นี่พร้อมกับลมหายใจของเขาและเขาก็ต้องประหลาดใจตอนที่จู่ๆม่านน้ำแข็งก็หายไปและเขาก็ได้เห็นชายฝั่งพวกเขาทำสำเร็จ แต่เส้นทางยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงจุดหมายพวกเขามาถึงที่พักข้างทางอีกฝั่งหนึ่งของนอร์ตันซาวและพักผ่อนสำหรับการเดินทางอีกสี่ชั่วโมงให้หลังโทโก้สุนัขผู้มีความมุ่งมานะมาตลอดได้นำทีมของพวกเขาเดินหน้าต่อไปและมุ่งหน้าไปยังภูเขาแมคคินลีย์พวกเขาปีนเขาโดยมีระยะทางรวมถึงสิบสามกิโลเมตรด้วยกันในที่สุดรถลากก็เดินทางมาถึงเมืองโกโลวินซึ่งเป็นที่ที่จะต้องเจอกับมัชเชอร์คนต่อไปเพื่อส่งต่อยาโดยรวมแล้วทีมของเขาได้เดินทางถึงสี่ร้อยยี่สิบกิโลเมตรในห้าวันและได้เอาชนะรถลากอื่นได้อย่างขาดลอย ความยุติธรรมเรียกร้องให้โทโก้รับเกียรติสำหรับความพยายามอย่างกล้าหาญแต่ในความเป็นจริงนั้นแตกต่างออกไปโค้งสุดท้ายที่มีระยะมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรเป็นของกุนนาคาเซนและบอนโต้สุนัขของเขา อันที่จริงแล้วคาเซนสมควรจะเดินทางเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น แต่เขาได้มาถึงจุดผลัดเปลี่ยนเร็วเกินไปและทำให้เขาเห็นคนผลัดเปลี่ยนกำลังหลับอยู่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเขาตัดสินใจเดินทางต่อและส่งยาด้วยตัวเองบอนโต้เองก็ดูเหมือนจะไม่ขัดอะไรเพราะมันยังคงมีพละกำลังเต็มเปี่ยมแม้จะผ่านการเดินทางอันยาวนานท่ามกลางพายุและอากาศหนาวดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาตีห้าครึ่งของวันที่สองกุมภาพันธ์ยาก็มาถึงที่โนมและพร้อมใช้งานในอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นประชาชนต่างยินดีปรีดาและต้อนรับคาเซนกับบอนโต้อย่างครื้นเครงไม่นานนักชื่อเสียงของพวกเขาก็โด่งดังไปทั่วเมืองรวมถึงใน阿拉สกาทำให้ทีมของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแม้ว่าทุกทีมจะได้รับรางวัลกับคำชมเชยจากประธานาธิบดีแต่ชื่อเสียงของบอนโต้นั้นโด่งดังไปไกลกว่านั้นมันได้รับกุญแจรูปกระดูกของลอสแองเจลิสทำเป็นรูปปั้นในนิวยอร์กและแม้แต่ถูกทำเป็นภาพยนตร์ด้วยแถม เจ็ดสิบ ปีหลังจากนั้นดิสนีย์ก็ได้สร้างการ์ตูนที่มีพื้นฐานจากเรื่องจริงนี้ โทโก้ก็ได้รับความสรรเสริญด้วยเช่นกันแต่บทบาทของมันก็เป็นที่รู้จักในนามนักส่งเซรุ่มที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนักเซปาล่าและสุนัขนำทางของเขาเดินทางข้ามรัฐหลายรัฐในปีต่อมาซึ่งได้รับคำชมจากผู้คนทั่วทุกหนแห่งที่ไปในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจอยู่ในเมนเมืองโปแลนด์สปริงซึ่งเป็นที่ที่เซปาล่าได้เปิดคอกสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ที่นี่โทโก้ได้อาศัยอยู่โดยได้รับความรักและความเคารพจนกระทั่งจากไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า สามปีหลังจากนั้นเลออนฮาร์ดเซปาล่าได้ขายคอกสุนัขของเขาและกลับไปที่阿拉สกาเพื่อเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในฐานะของคนขับสุนัขลากเลื่อนและทีมของเขาก็ได้รับเหรียญเงินในฐานะที่เขาเป็นนักขนส่งเซรุ่มที่ยิ่งใหญ่เขาได้กล่าวไว้ว่าเขาดีใจที่ทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันเกิดแต่สิ่งเดียวที่เขาเสียใจคือโทโก้ไม่ได้ถูกยอมรับว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้แน่นอนเขามีความสุขที่ได้รู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดสุนัขแสนกล้าหาญก็ได้รับคำชมเชยที่คู่ควรกับมันโดยไม่มีใครเหมือนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
ในฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เราอยู่กันที่เมืองเล็กๆ ชื่อเลงบี้ จีนฮิเลียดในวัย สิบเก้า ปีกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากที่เจอเพื่อนมา เธอเลือกมาทางลัดที่ถนนเป็นน้ำแข็งและลื่น ในความมืด เธอควบคุมรถไม่ได้อีกต่อไป รถจึงพุ่งชนไปที่คูน้ำไฟฉุกเฉินสว่างวาบคืนหิมะตกจนเยือกแข็งจีนออกมาจากตัวรถได้เธอสวมเสื้อโค้ทตัวบางๆถุงมือแล้วก็บูทคาวบอยอุณหภูมิตอนนี้เย็นยิ่งกว่าช่องฟรีซซะอีกจีนจำได้ว่าบ้านเพื่อนอยู่ไม่ไกลมากจึงมุ่งไปทางนั้นเธอปีนขึ้นเนินเขามาแล้วก็พบว่ามาผิดทางแล้วเธอหลงทางจนได้แต่ก็ยังคงเดินต่อไปอีกเรื่อยๆจนในที่สุดก็เห็นบ้านของเพื่อนอยู่รางๆเธอรู้สึกหนาวเย็นเยือกจากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทจีนหมดสติไป เช้าวันต่อมาชาวไร่ชื่อวอลลี่เนลสันตื่นมาอย่างอารมณ์ดีนี่คือช่วงวันหยุดแล้วหิมะขาวโพลนสวยงามอยู่นอกหน้าต่างเขาออกมาจากบ้านแล้วก็พบเข้ากับร่างของจีนฮิเลียดหมดสติอยู่ไม่ไกลจากชานหน้าบ้านวอลลี่เข้าไปช่วยทันทีเขย่าตัวเธออย่างตกใจร่างของเธอแข็งและเย็นเอามากๆตาเปิดกว้างและไม่ขยับเลยผมก็แข็งด้วยดูเหมือนเสียชีวิตไปแล้ว แต่วอลลี่ยังเห็นว่าเธอหายใจอยู่จีนยังมีชีวิตรอดอยู่วอลลี่ต้องการอุ้มเธอขึ้นรถเพื่อพาไปหาหมอแต่ว่าร่างเธอแข็งมากเลยเข้ารถไม่ได้มันเหมือนกับรูปปั้นเลยเขาจึงเปลี่ยนเป็นรถคันใหญ่แล้วก็รีบไปหาหมอทันที เมื่อหมอดูอาการพวกเขาไม่คิดว่าจีนจะรอดชีวิตได้มือของเธอแข็งมากๆจนไม่สามารถแทงเข็มฉีดยาได้การที่อุณหภูมิลดต่ำตาฝ้าฟางและกล้ามเนื้อแข็งตัวเป็นผลมาจากโหมดฉุกเฉินที่ร่างกายเธอสั่งการให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญเพื่อให้มันยังทำงานได้ผลเลยกลายเป็นว่าร่างกายส่วนอื่นๆจึงซีดเซียวผิวหนังและกล้ามเนื้อของเธอไม่มีการโต้ตอบใดๆหมอตัดสินใจวางแผ่นทำความร้อนบนตัวเธอครอบครัวมาให้กำลังใจเธอแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากแค่รอการถูกน้ำแข็งกัดร้ายแรงมากเพราะมันจะขยายวงไปเรื่อยๆลองเอาขวดน้ำแช่ไว้ในช่องฟรีซแล้วค่อยออกมาดูสิคุณจะเห็นว่าขวดจะขยายตัวและแตกเลยก็เป็นได้เพราะว่าของเหลวมีปริมาณเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับร่างกายของเราในร่างกายประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันแข็งตัวอนุภาคของมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งและฉีกเยื่อหุ้มเซลล์ให้ขาดน้ำแข็งอาจทำให้เนื้อเยื่อถูกยืดหรือถูกทำลายได้นี่คือการถูกน้ำแข็งกัดอีกทั้งร่างกายของเราจะทำงานช้าลงในสภาวะที่อากาศเย็นจัดเพื่อออมแรงและประหยัดพลังงานหัวใจเต้นช้าลงปอดเองก็ใช้ออกซิเจนน้อยลงกระบวนการต่างๆช้าลงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับจีนและไม่แน่ว่ามันคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอเธอนอนจมกองหิมะอยู่กว่าหกชั่วโมงแต่ทำไมอนุภาคน้ำแข็งถึงยังไม่ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์กันนะร่างกายของเธอเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วรอดชีวิตมาได้ยังไง กลับมาที่โรงพยาบาลหมอดีใจมากที่จีนอาการดีขึ้นเลือดอุ่นๆช่วยละลายน้ำแข็งในหลอดเลือดและทำให้อาการเธอเริ่มทรงตัว น่าแปลกใจมากที่เกล็ดน้ำแข็งไม่ได้ทำลายกล้ามเนื้อและผิวเธอเลย หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้สติขึ้นมา และในช่วงบ่ายเธอก็พูดได้แล้ว จีนจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น จำได้แค่ว่ากำลังเดินไปบ้านเพื่อน แล้วก็ตื่นมาอยู่ที่นี่ สิ่งที่เธอวิตกก็คือรถของพ่อน่าจะตกคูน้ำไปแล้ว แม้ว่าในความเป็นจริง เธอแทบจะคลานมาจนถึงบ้านของวอลลี่เนลสันแล้ว เธอจำไม่ได้เลย โชคยังดีที่สมองของเธอเปิดโหมดเอาตัวรอดในคืนนั้น แต่น่าเสียดายที่เธอคลานไปไม่ถึงฝั่งฝัน จีนมาหมดสติซะก่อน แล้วก็อยู่ข้างนอกไปนานกว่า หก ชั่วโมง หมอตรวจอาการเธอ และพบว่าเธอกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว สักพักพวกเขาก็ปล่อยตัวเธอให้กลับบ้านได้ คุณหมอแผนกฉุกเฉินชื่อเดวิดพลัมเมอร์เล่าว่าเขาเคยพบเคสแบบนี้มาแล้ว สิบสอง เคส ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ที่คนไข้สามารถรอดจากการโดนน้ำแข็งกัดได้ จีนกลับมาบ้านและพบว่าเธอกลายเป็นคนดังไปแล้ว มีคนเขียนข่าวเธอลงหนังสือพิมพ์ ใครๆก็อยากสัมภาษณ์และถ่ายสารคดีเรื่องราวของเธอ เคสนี้ดึงดูดให้บรรดาหมอจากทั่วโลกให้ความสนใจเอามากๆ แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถตอบได้ว่าเธอรอดมาได้อย่างไร เพราะสำหรับมนุษย์การฟื้นฟูตัวเองขั้นนี้คือปาฏิหาริย์ แต่มีสัตว์อีกมากมายในธรรมชาติที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศสุดขั้วได้ หนึ่งในนั้นคือกบต้นไม้ สัตว์กลุ่มนี้อาศัยเขตอบอุ่นและเขตร้อนของยูเรเซีย บางครั้งมันก็ต้องทนกับอากาศอันหนาวเย็น ร่างกายจะฉีดกลูโคสเข้าไปในกระแสเลือด เวลาที่พวกมันรู้สึกเย็นยะเยือก สารที่อยู่ในเซลล์จึงกลายเป็นเหมือนน้ำเชื่อม น้ำตาลช่วยจุดเยือกแข็งต่ำลงไปอีก กบต้นไม้จึงสามารถปรับตัวแบบนี้ได้ น้ำที่อยู่ในร่างกายส่วนอื่นจะแข็งตัว ทำให้ร่างกายมันแข็งโป๊กเหมือนน้ำแข็ง แต่พวกมันจะไม่ตาย สบายมาก จากนั้นเมื่ออากาศอุ่นขึ้น ร่างกายก็จะฟื้นฟู เลือดจะไหลเวียนและทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวได้อีก สัตว์ที่ปรับตัวให้ทนทานต่อความหนาวเย็นได้ดีอีกตัวก็คือ ปลากูลิชไอซ์ฟิช มันมีร่างกายที่ใสแจ๋วเหมือนแมงกระพรุน ว่ายอยู่ในน่านน้ำอันตาร์กติกมืดๆและเย็นเฉียบ พวกมันไม่รู้สึกอึดอัดเลย เพราะว่ามีสารกันการแข็งตัวในเลือด หรือพูดได้ชัดก็คือ สสารที่ทำหน้าที่ป้องกันการแข็งตัว ของเหลวชนิดนี้ไม่ปล่อยให้เซลล์ อวัยวะ และร่างกายของพวกมันแข็งตัว ไม่มีเม็ดเลือดแดงในเลือดของปลา เพื่อขนถ่ายออกซิเจนไปทั่วร่างกาย มันคือสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดเดียวที่ทำได้ มีกลไกธรรมชาติที่ใช้ความเย็นยืดอายุขัยได้ด้วยนะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกลไกเหล่านี้ในแถบไซบีเรีย พวกเขาพบมันในสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วอย่างหนอนจิ๋วที่สามารถอยู่ในช่องฟรีซได้เป็นสิบปี แต่เจ้าหนอนจากไซบีเรียนี้มีอายุกว่า สองหมื่นสี่พัน ปีเลยนะ นักวิทยาศาสตร์เก็บมันกลับมายังแลบเพื่อละลายน้ำแข็ง ซึ่งเจ้าหนอนก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และแบ่งตัวออกใหม่ทันทีเลย พวกมันสามารถเข้าสู่ภาวะคริปโตไบโอซิส ซึ่งเป็นภาวะที่กลายเป็นน้ำแข็งจะไม่มีผลต่อร่างกายได้ จากการวิเคราะห์พบว่าพวกมันสามารถแข็งตัวอยู่ได้หลายหมื่นปีเลยทีเดียว จริงๆแล้วมีสัตว์อีกมากมายที่ทำแบบนี้ได้นะ และพวกมันบางชนิดก็ยังเป็นสายพันธุ์ทนทานต่อรังสีต่างๆด้วย แข็งแกร่งมากๆเลยนะ กลับมาที่เรื่องเราต่อ มันก็เป็นไปได้ที่จีนฮิลเลียดอาจเข้าสู่ภาวะคริปโตไบโอซิสด้วยก็ได้ ไม่แน่ว่าอาจมีสารที่ไม่แข็งตัวอยู่ในเลือดของเธอ แต่ก็ไม่มีใครรู้ได้ ทุกวันนี้เธอทำงานปกติและแทบจะลืมเรื่องราววันนั้นไปแล้ว การศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมอาจช่วยนักวิทยาศาสตร์ผลิตยาที่ช่วยเราได้เมื่ออุณหภูมิติดลบ ลองนึกภาพว่าสามารถใส่แค่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นออกไปข้างนอกท้าทายความเย็นได้ดูสิ ไอ้น้ำจะพวยพุ่งจากตัวคุณ น้ำแข็งที่พื้นก็จะละลาย คุณจะรู้สึกร้อนรุ่ม แต่คงได้แค่ฝัน เพราะในความเป็นจริง โรงงานผลิตเสื้อกันหนาวก็คงประท้วงกันแน่นอน